สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มูลนิธิ เอส ซี จี ผนึกกำลังทุกภาคส่วน ขยายแนวคิด Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอด ขับเคลื่อนเป็นวาระแห่งชาติค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่า ประเทศไทยต้องเร่งขับเคลื่อนและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันคนจึงเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติ รัฐบาลจึงเร่งปรับปรุงคุณภาพการศึกษาทุกระดับ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและขจัดความยากจน ด้วยการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการเรียนการสอน ทำให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานที่จะทำให้เกิดคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีรายได้เลี้ยงตนเองได้ พร้อมส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ Lifelong Learning เร่งพัฒนาทักษะทั้ง Hard Skill และ Soft Skill รวมถึงสร้าง Future Skill ที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงาน และอาชีพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอด เป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ที่ดูแลกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคนนั้น อยากเห็นประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการศึกษา อุตสาหกรรมและสาธารณสุขซึ่งการจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ พวกเราต้องเตรียมพร้อมแรงงานของชาติ ให้เก่งทั้งทักษะงานและทักษะการใช้ชีวิต ที่สำคัญต้องเป็นคนดีมีน้ำใจ ซึ่งจะทำให้ประเทศเราก้าวไปเร็วยิ่งขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยแข่งขันได้และพัฒนาได้อย่างยั่งยืน ด้านนายรุ่งโรจน์รังสีโยภาสประธานกรรมการมูลนิธิ เอส ซี จี ได้กล่าวว่า มูลนิธิ เอส ซี จี ได้ดำเนินงานเพื่อสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ ด้วยการสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนมานานกว่า หกสิบ ปี เป็นจำนวนกว่า หนึ่งแสน ทุน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างคนให้เติบโต เป็นทั้งคนเก่งและดีมีน้ำใจ แต่ปัจจุบันพบว่ายังมีผู้ว่างงานจำนวนมาก เพราะทักษะไม่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดจึงเกิดเป็นแนวคิด Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอด ด้วยหวังว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่จะปรับตัวทันกับการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบัน รวมพลังกันทุกภาคส่วน เพราะการศึกษาในโลกยุคใหม่ คือการเรียนรู้ที่ผู้เรียนผู้สอนผู้ใช้งานต้องปรับตัวเข้าหากัน ทักษะความรู้สำคัญไม่แพ้ทักษะชีวิต เพราะจะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาน้อยลง เมื่อมีอาชีพมีรายได้ คนในสังคมก็จะพึ่งพาตัวเองได้ และอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ภายในงานยังมีการจัดเสวนาหัวข้อเรียนรู้เพื่ออยู่รอด ผนึกกำลังชาติเพื่ออนาคตไทย โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ และได้ชื่อว่าเป็น Key Driver คนสำคัญของประเทศไทย ที่จะมาร่วมผลักดันแนวคิดนี้ให้กลายเป็น National Agenda ได้แก่ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร นายกสภามหาวิทยาลัยมหิดล และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดอกเตอร์ประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ดอกเตอร์พิเชษฐ์โพภักดี รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และนายเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สามารถติดตามเนื้อหาของการเสวนาได้ทาง Facebook มูลนิธิ เอส ซี จี ติดตามข้อมูลข่าวสารของมูลนิธิ เอส ซี จี ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี ฟาวน์เดชั่น ดอท โอ อาร์ จี และ Facebook Learn to Earn ค่ะ